ไทยแลนด์ JP ทัวร์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เราเดินทางมาที่ น่าจะเป็นจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับทีนี้ทางเข้าวัด ซึ่ง ไม่ค่อยมีใครรู้จะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นป่าอยู่อะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์เดียวอยู่ คาดว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจด้านในว่าสมัยไหนครับ เดี๋ยวเราตามประวัติอันนี้น่าจะเป็นวัดเมียหลวงใช่ไหมครับ
เมียหลวงนี่แหละ
เหรอ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในสำรวจดูว่า
เข้าไปเลย
มีอะไร
พี่เข้าไปเลย
ครับ กรมศิลป์เคยเข้ามาไหมพี่
เข้านานแล้วนานหลายสิบปีแล้วตอนนั้นผมยังเด็ก
เหรอ เขาตีเป็นสมัยไหนครับ
ผมว่า สุโขทัยละมั้ง
ลึก
เพราะว่าหน้า
ดูศิลปะแล้วน่าจะลึกกว่าอยุธยาเยอะนะครับน่าจะสุโขทัยอะไรเงี้ย
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าหน้า ท่านองค์ใหญ่อะองค์อ้วนมันไม่ใช่สุ
ครับ
ถ้าอยุธยาจะเรียว
ครับ
งาม
อันนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
นี่ แม่วัดเมียหลวง
อ๋อเขาเรียกหลวงชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหลวงแม่วัดเมียหลวง ได้ข่าวว่า มันจะมีสองวัดเป็นวัดเมียหลวงกับวัดเมียน้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรา เล่าประวัติคร่าวๆที่ชาวบ้านเขาเล่าสืบต่อกันมานะครับ ประวัติ เป็นยังไงครับ
ก็
คื
ที่บอกไปงั้นนะ
อสมัยก่อนเขาว่ามีสิงโต
สิงโตหิน
หินนะครับคาบ เขาเรียกพระเจ้าแผ่นดิน
พระเจ้าแผ่นดิน
แล้วก็คาบอยู่ไม่รู้จะทำยังไง
อ่า
จะให้สิงโตคายได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เขาให้ เมียหลวง แก้ท่อนบนอ่ะให้ดู
อ่า
แล้วก็เมียหลวงทำไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลยให้ เมียน้อย ถอดเนี่ยถอดช่วงบน อ๋อเลยเมียหลวงก็ต้องอยู่นี่วัดอยู่ไกลกันประมาณกี่กิโลเนี่ย
ก็เกือบกิโลหรือมั้ง
เกือบกิโลนะครับวัดเมียหลวงกับวัดเมียน้อย ก่อนชาวบ้านจะ ถ้ามีนั่นเขาจะแข่งบารมีเกี่ยวกับการสร้างวัดกันนะ
สมัยนั้น
สมัยนั้นนะ ได้ข่าวว่ามีการสร้างวัดเมียหลวง แล้วเมียน้อย แล้ววัดผัวก็อยู่กลางๆวะ
อยู่กลางวัดทุ่ง
แล้วต่อไปก็เลยเลื่อน วัดผัวเลื่อนไปอยู่
วัดเมียน้อย
เมียน้อยเลยใกล้ๆกับวัดเมียน้อย วัดเมียน้อยตอนนี้ก็ไปน่าจะเป็นอยู่กับวัดทุ่งใช่ไหม
วัดทุ่งครับ
วัดทุ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกวัดหนึ่งครับ อันนี้ชาวบ้านเขาจะมีการ ทำบุญอะไรกันไหม
ทำบุญในสงกรานต์เนี่ยปีใหม่
ช่วงสงกรานต์เนี่ยลอยมาส่งน้ำกันเนี่ย
ส่งน้ำทำความสะอาด
ครับ ครับ
แล้วก็กินแล้วก็มากินกัน แล้วก็เอาพระ นิมนต์พระมาสวด
อ๋อนิมนต์พระมาทำบุญด้วย
ทำบุญด้วย
ครับผมทำบุญประจำปีนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่เคารพของสักการะของชาวบ้าน
หมู่บ้านหมู่พระงามน่ะ
เขาเรียก หมู่บ้านพระงามนะครับนี่ ส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านเขาจะมาแก้บนก็เกี่ยวกับ ด้านของหาย
ใช่ทหาร
ทหาร บนเกี่ยวกับการ ไปเกณฑ์ทหารนะครับ ที่วัยรุ่นจะเข้าเกณฑ์ทหารก็มาบนหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะสำรวจให้ดูศิลปะ ที่ชาวบ้านก็พากันมาทำความสะอาดแล้วก็ ทาสีนะครับทาสีกับหลวงพ่อ ที่เป็นด้านหลังแล้วก็ทำ เขาเรียก จะเป็นศาลาหลังคาไว้ คลุมองค์ท่าน
กันแดดกันฝนได้
ครับ เมื่อก่อนก็เป็นป่านะหลวงพี่นะ
ใช่เป็นป่า
คือเข้ามาตรง น่าจะใกล้กับวัดทุ่งนะครับประมาณพิกัดน่าจะใกล้กับวัดทุ่งเข้ามาถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลย มันรอบข้างเขาจะเป็นหมู่บ้านแล้วล่ะ
หมู่บ้านนี่มันอยู่กลางหมู่
ครับแต่ก็เว้นช่วงป่าไว้ช่วงหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นกลางหมู่บ้าน
ครับ อันนี้ที่ให้เราให้ท่านชมก็เป็นหลวงชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงแม่วัดเมียหลวง
หลวงแม่วัดเมียหลวงนะครับ งดงามจริงๆนะครับ แต่ด้านโชคลาภก็ใคร ถนัดก็ลองมาขอท่านดูครับ แต่สำหรับผมว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับ วัดเมียหลวงนะครับ สภาพมีแต่ตอนนี้ก็ที่เหมาะที่สำรวจได้ก็มีแต่พระพุทธรูปองค์เดียวแล้วก็สิ่งปรักหักพังก็ยุบตามกาลเวลาไปหมดแล้วครับ
มีอย่างนี้แหละเมื่อก่อนเป็น
อันนี้คือ บางชาวบ้านเขาก็เรียกหลวงแม่วัดเมียหลวง แล้วก็บางทีเขาก็เรียกหลวงพ่อก็ได้
ว่า
วัดเมียหลวงนะครับ
ใช่
พระพุทธรูปนี้มันอยู่ คือลึกลึกจนเรียกว่า เหลนรุ่นเหลนรุ่นหลานปู่ทวดอะไรเล่าต่อๆกันมาเลยอ่ะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
ครับ
เราต่อกันมาเลย ประวัติทีแรกผมก็ไม่รู้ยายเล่าให้ฟัง
ครับ ตอนนี้ หลายรุ่นนะครับ
ตอนยายตายเหลือมาเหลือรุ่น
ก็ ต้องทำบุญ ทุกปีเลยครับเนี่ย
แม่ตายหมด
รอย ส่งน้ำใหม่ๆเลยนะ
ยังใหม่อยู่
ครับ
แต่เย็นนั่งในเนี้ยโอ้โหเย็นบางที
เย็นเย็นครับร่มเย็นมากเลยเนี่ย
ผมมานอนหลับเลยนะ เย็น
น่าสวดมนต์สวดอะไรดีจังเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือ
ครับ
เขาคิดยังไง
ครับ ตามประวัติแล้ววัด เมียหลวง
แล้วสมัยก่อนน่ะ
นี่จะอยู่ทางด้านเหนือ วัดเมียหลวงจะอยู่
เพราะ
ตอนที่
สุรุ่นสุโขทัยเนี่ยเขาจะหุ้นอย่างนี้เลย
ครับ เขาจะอยู่ด้านเหนือ วัดเมียน้อยจะอยู่ด้านใต้ แล้วก็ เขาว่าวัด มีวัด
ทุ่ง
สามี
ครับ
วัดสามีเนี่ยอยู่
อยู่กลาง
วัดผัวเนี่ยอยู่กลาง แล้วไปไปมามา
เลื่อนไป
เลื่อนไปอยู่ อยู่กับวัดเมียน้อย ตอนนี้ไปรวมอยู่กับวัดเมียน้อยเดี๋ยวเรา ไปสำรวจที่วัดเมียน้อยอีกทีครับ ก็เดินทางมาที่อันนี้ที่วัดทุ่งห่างจากวัดเมียหลวงเมื่อกี้อีก ประมาณสัก1 กิโลได้เลาะชายน้ำมา ครับเลาะชายน้ำเจ้าพระยาก็จะมาเจอ คล้ายๆว่าพระพุทธรูปประดิษฐานอีกเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ครับ ครับอันนี้เราเดินทางมาที่วัดที่เขาเรียกว่าเมียน้อย ก็จะมีพระพุทธรูปที่เขาเรียกว่า พระ หลวงพ่อเมียน้อยนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ปั้นใหม่ เดิมจะมีองค์เดียว ผมว่าเข้ามาก็ได้เจอพระครูประหลัดเป็นรักษาการแทนเจ้าวาดวัดทุ่ง ก็บอกว่าประวัติว่ารูป แล้วก็ไปค้นประวัติมาก็ ตรงกับที่ชาวบ้านเล่าประมาณว่าสมัย สุโขทัย เดี๋ยวเราสำรวจให้ดูด้านข้างทั้งหมดเลยครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อ เมียน้อยนะครับ เมียหลวงกับเมียน้อย ห่างวัดห่างกันประมาณสัก1 กิโลได้ที่จากที่เราไปเดินไปดูรอบแรก วัดทุ่งนี่มีเจ้าวาด มาที่เรา ค้นประวัติมาได้ก็มีพวก แพรนี่ลึกมากเลยหลวงพ่อแพรวัดทุ่งก็อธิการกร หลวงพ่อหวด พ่อรวย อธิการ ประวัติและอธิการลำเพย และองค์ปัจจุบันที่ดูแลอยู่พระครู ทวัฒน์ปลัดพระครูปลัดทวัฒน์นะครับ พอดีพระครูประหลัดทวัฒน์ได้ไปค้นประวัติเกี่ยวกับวัด เมียหลวงเมียน้อยแล้วก็เกี่ยวกับวัดทุ่งนี่แหละ และ คนที่สร้างวัดคือนายคำซึ่งมีภรรยาเป็น สองคนชื่อว่าลำยองกับลำไย เขาได้เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ ลำยองก็เป็นเมียหลวง ลำไยนี่เป็นเมียน้อย ก็ได้สร้าง เขาเรียกว่าวัดเนี่ยแล้วก็มี พระพุทธรูป ประดิษฐาน ที่ วัดทุ่งเนี่ยเรียกว่าวัดเมียน้อย ที่เดิมที่เราไปดูวัดแรกคือวัดเมียหลวง ที่อยู่ในเรียกข้างๆกลางป่าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านพระงาม เดี๋ยวให้เราดูศิลปะ อันนี้เขามาตอนแรกก็เป็นองค์เดิมก็เป็นองค์เก่าอยู่ ได้มา ปฏิสังขรณ์ใหม่ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเมียน้อย นะครับ ก็จะอยู่กับติดกับริมน้ำเหมือนกับ เมียหลวงเลยครับ แต่ห่างกันไปทางเหนืออีกประมาณสัก1 กิโลนะครับ ส่วน วัดสามีจะอยู่กลางๆ เดี๋ยว ลองไปสำรวจอีก ว่าจะมีอะไรหลงเหลือให้เรารับชมบ้างครับ ส่วนวัดเมียน้อยนะครับ ตามที่พระครูประหลัดทวัฒน์ได้ ค้นประวัติมาให้กับทีมงานของเรา นะครับ สันนิษฐานว่าสร้างสมัยสุโขทัยจริงๆครับ ตามที่ชาวบ้านได้ เล่าสืบต่อกันมานะครับ ประมาณปีพ.ศ.ก่อนพ.ศ. 1920 นะครับ คือสมัยกรุงสุโขทัยนะครับ ศิลปะเนี่ย เมื่อก่อนคน เขาเรียกว่าคนร่ำรวยอ่ะเขาจะสร้างพระเพื่อ สะสมบารมีครับ ต่างคนต่างสร้างพระไว้ สร้างวัดนั่นแหละครับ วัดทุ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับ อันนี้เป็นมณฑปหลวงพ่อแพรนะครับ ถ้าใคร มากราบไหว้ได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ ที่เขาสันนิษฐานเขาบอกว่า ตามประวัติเลยที่เป็น วัดสามีที่อยู่กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน สำรวจ ส่วนวัดสามีนี่จะใกล้กับวัด เขาเรียกวัดเมียน้อย ปัจจุบันก็อยู่ในวัดทุ่งเลยนะครับ วัดสามีเนี่ยตามประวัติเขาชื่อคำครับนายคำ ตรงนี้ก็จะมีศาลาประดิษฐานที่ พระครูประหลัดวัดได้เรียกว่าวัดสามีนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดสามี ส่วนวัดทุ่งนี่ เขาจะมี โบสถ์ที่ไม่ได้ มี เป็นโบสถ์เก่าอยู่ไม่ได้ใช้งาน พระไม่ได้ทำกิจเกี่ยวกับของสงฆ์แล้วครับ เป็นโบสถ์เก่าอยู่ แต่มีการทาสี ไม่ให้มันทรุดโทรม แต่น่าจะเก่ามากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ วัดเมียหลวง แล้วก็วัดเมียน้อย แล้วก็ วัดสามี ก็เป็น เรื่องเล่าของคน โบราณ แล้วก็เล่าขาน สืบทอดต่อกันมานะครับ ประวัติ ก็ที่ชาวบ้านเขาเล่าบ้าง หรือว่า จากประวัติที่ทางวัดมีอยู่นะครับ เป็นที่ สักการะของชาวบ้านตำบลพระงามนะครับ สืบต่อไปนะครับ ก็ถ้าใครมา เชิญมาสักการะได้นะครับ ครับวันนี้วัดเมียหลวงเมียน้อย แล้วก็วัดสามี ครับ ทีมงานเราก็ ไปสำรวจให้ท่านได้ เห็นมา3ที่แล้วครับ จากที่เรานั่นห่างกันประมาณสัก1 กิโลได้เลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ก็ ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวช่วยติดตาม EP ต่อไปเราจะไปสำรวจวัดไหนอีกขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ